นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปซื้อของนะครับ ที่ตัวเมืองลำพูนครับ อยู่ห่างจากนี่ไปกลับก็น่าจะประมาณสัก 25 กิโลนะครับ โดยใช้รถไฟฟ้านะครับ Double Ace รุ่นใหม่เลย มีป้ายทะเบียนนะครับ ดูหน้าจอนะครับ ก็จะบอกเป็นระยะทางที่ขี่มาทั้งหมดครับ นี่ก็จะเป็นทริปนะครับ ถ้าเราไปถึงสถานที่แล้ว เราไม่ได้ปิดสวิตช์นะครับ มันก็จะจำไว้ แต่ถ้าปิดสวิตช์เปิดใหม่มันจะนับเป็นศูนย์ตลอดนะครับ แบตเตอรี่มีที่ 80% นะ เดี๋ยวลองดูว่าไปถึงจุดหมายแล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ ใช้ระยะทางเท่าไหร่ ไปดูกันครับ ครับ มาก็จะติดไฟแดงบ้างนะครับ วันนี้ใช้เวลา 6 นาทีนะครับ แบตลดไปเท่านี้ นี่ระยะทางที่ได้ตอนนี้ 4.9 กิโลเมตรนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
ตั้งแต่นี้ไปนะครับ คลิปไม่มีเสียงนะครับ สายไมค์อาจจะหลุด ก็ขับรถมาเรื่อยๆครับ เข้าซอกเข้าซอยมา ตอนนี้ก็ใกล้ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ มาดูระยะทางที่ขับมานะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ อยู่ที่ 10.9 กิโลเมตรนะครับ จากบ้านมาถึงที่นี่ครับ แบตเตอรี่เหลือที่ 64% นะครับ ดูอันที่น้อยสุดแล้วก็ใช้เวลา 15 นาทีจากบ้านมาถึงที่นี่ครับ ก็ขับมาอีกนิดนะครับ ก็มาถึงร้านขายอะไหล่เรียบร้อยนะครับ นี่ระยะทางอยู่ที่ 11 กิโลพอดีเลยครับ แบตเตอรี่เหลือที่ 64% ใช้เวลา 16 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้จะกลับอีกทางหนึ่งครับ อ้อมไปนิดนึงนะครับ ไปทางสะพานท่าขามนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าวัดหลวงนะครับ วัดหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่นะครับ ก็มาถนนสายเลียบน้ำกวงเลยครับ ด้านซ้ายนะครับเป็นวัดพระธาตุหริภุญชัยครับ ด้านขวาก็เป็นขัวมุงนะ ตรงไปเรื่อยๆครับ ก็จะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ความเร็วก็ขับไม่เร็วมากนะครับ เท่านี้ เดี๋ยวมาดูระยะทางก่อนที่จะเดินทางต่อนะครับ อยู่ที่ 600 เมตรครับ ใช้เกียร์ 3 ผ่านมา 2 นาทีก็ขับมาเรื่อยๆครับ ไปทางหน้าโรงพยาบาลลำพูนนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นฮาลำพูน ด้านซ้ายเป็นวัดจามเทวีครับ เจอแล้วนะครับ โรงพยาบาลลำพูน ถึงสี่แยกโรงพยาบาลก็เลี้ยวซ้ายกลับบ้านนะครับ เป็นทางอ้อมเมืองนะครับ ทางเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ ก็จะทดสอบเป็นเกียร์ 4 นะครับ นี่ตอนนี้เป็นเกียร์ 3 อยู่ ใช้ความเร็วอยู่ที่ 67 68 70 นะครับ เกียร์ 3 ได้ประมาณนี้นะครับ 74 นี่ ตอนนี้เปลี่ยนไปเกียร์ 4 แล้วนะครับ จะเห็นว่าความเร็วเพิ่มขึ้นครับ 83 แล้วนะครับ 85 86 89 ครับ 90 นี่ 91 92 ก็ได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าทางไม่ค่อยดี ก็ต้องลดความเร็วลงนะครับ ตอนนี้ถึงโค้งใกล้ถึงบ้านผมแล้วนะครับ ข้ามสะพานสบทา ก็ความเร็วใช้ประมาณนี้ครับ อีก 2 กิโลเมตรถึงที่ว่าการอำเภอป่าซางนะครับ ก็ใกล้ถึงบ้านผมแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้ว มาดูครับว่าใช้ระยะทางเท่าไหร่ 13 กิโลเมตรนะครับ จากหน้าร้าน แล้วก็อ้อมมาถึงบ้านนะครับ แบตเตอรี่เหลือที่ 44% ครับ เวลาที่ใช้ไป 18 นาทีครับ ก็ขับซิกแซกนะครับ ไปมาไปมาอ้อมด้วยครับ ก็เลยใช้เวลาค่อนข้างมากครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มครับ จากแบตเตอรี่ 80% เหลืออยู่ที่ 44% ขับรถไปสบายๆเลยนะครับ ไปกลับระยะทางรวมก็ 24 กิโลเมตรครับ ถือว่าคุ้มอยู่